โอเคนะก็มาเรียบร้อยนะสำหรับเขาเรียกว่าอัปเดตของแมพ Arena:Tower Defense นะก็วันนี้นะเป็นอัปเดตวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะก็เพิ่งปล่อยมาเมื่อกี้เลยนะก็ ตอนนี้ก็ผ่านมาเออไม่กี่นาทีนะผมก็มาอัดคลิปเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาสู่อัปเดตนี้กันนะว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะก็อัปเดตแรกนะฮะก็คือเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอัปเดตหลักของ patch นี้เลยนะก็คือการที่มี tower ตัวใหม่เพิ่มเข้ามานะฮะนั่นก็คือนี่ฮะ ลอล่านะฮะก็เป็นเขาเรียกว่า tower นะลอล่า Bomber นะก็เป็นเขาเรียกว่าตัวขว้างระเบิดที่ขายเป็นเขาเรียกว่าเป็นเพชรเท่านั้นนะก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ ราคาขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะปัจจุบันนะก็กดซื้อมาได้เลยนะฮะ โอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับอัปเดตหลักที่เข้ามานะเขาเรียกว่าจุดเด่นของตัวลอล่านะคนสร้างก็ได้บอกไว้ด้วยว่าจะเรียกว่าขว้างระเบิดมือใส่ศัตรูนะแล้วก็สร้างความเสียหายเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างแรงนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ ภายเขาเรียกว่าอัปเกรดหลังๆมาก็จะได้เออปืนจรวดมานะซึ่งสามารถยิงปืนจรวดแล้วก็สามารถเผาศัตรูได้ด้วยนะฮะก็จรวดสามารถระเบิดได้นะเป็นความเสียหายในวงกว้างนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะฮะโอเคนะก็ต่อไปนะก็คือการเพิ่มโปรไฟล์มานะก็คือเป็นแบบเนี่ยพวกรูปโปรไฟล์ใหม่มานะเพิ่มมาประมาณ สิบเอ็ด รูปเลยนะฮะก็ทุกรูปนะมีราคาอยู่ที่ ห้าร้อย ห้าร้อยคริสตัลนะฮะก็จะเรียกคริสตัลหรือเรียกเรียกเพชรก็ได้นะฮะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะก็จะเพิ่มรูปโปรไฟล์ให้เรามาซื้อกันอีก สิบเอ็ด นะฮะอีก สิบเอ็ด รูปนะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็ต่อไปนะก็เป็นการเขาเรียกว่า buff แล้วก็ nerf บางตัวละครนะซึ่งก็เขาเรียกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่า อยู่ในร้านค้ามากกว่านะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวมาเริ่มเล่ากันเลยนะก็คือตัวแรกนะฮะ Sword Woman นะดาบสวามีของเรานะก็ตอนนี้นะฮะเลเวลสามถึงเลเวลหกของเขานะฮะราคาอัพลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ต่อไปนะคือ Accelerator นะก็ตัวนี้นะฮะเลเวลสองถึงเลเวลหกของคุณเธอนะราคาอัพลดลงนะฮะ ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ราคาขายของคุณเธอนะก็ลดลงด้วยนะจากปกติขายอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะราคาตอนนี้ขายลดเหลือ สี่พัน เอ็กซ์ พี เท่านั้นนะก็ถือว่าถูกลงนะ แต่แต่และราคาอัพก็ถูกลงก็ได้เป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ได้มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ การเออ เพิ่มราคาของตัวช่างนะก็ Technician นะฮะไม่ได้เกี่ยวกับ gameplay นะคือเพิ่มราคาขายนะจากปกติขายที่ สี่พันสามร้อย เอ็กซ์ พี นะฮะตอนนี้เพิ่มราคาขายมาเป็น ห้าพัน นะฮะแล้วแล้วก็เอา Fire Mage ลงไปนะคือ Fire Mage ขาย ห้าพัน เอ็กซ์ พี ตอนนี้ลดเหลือ สี่พันสองร้อยห้าสิบ เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ราคา Reaper นะฮะลดลงนะฮะจากเออแต่ก่อนนะฮะโอเคเน็ตหลุดโอเคแล้วก็แต่ก่อนราคาของ Reaper อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะฮะตอนนี้เหลือหมื่นถ้วนเท่านั้นนะแล้วก็อัปเดตต่อไปนะคือหุ่นยนต์ของ Technician นะคือ Arena Merge นะฮะก็ เลือดลดเลือดลดลงนะเวลาชนกับศัตรูเนี่ยมันก็จะมีเลือดของมันใช่ไหมตอนนี้เลือดลดลงนะฮะจาก สองหมื่นห้าพัน เหลือ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นฮะก็ถือว่าค่อนข้างลดลงไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะแต่ว่า เอาจริงก็ไม่น่าจะมีใครแคร์อันนี้เหมือนสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เด่นขนาดนั้นนะโอเคนะก็โอเคนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับอัปเดตนี้นะก็คือเพิ่มตัวใหม่มาหลักๆเลยนะแล้วก็ เออเขาเรียกว่าเพิ่มลดราคาตัวต่างๆในร้านในร้านขายของนะแล้วก็ buff ซอดูแมนนะฮะแล้วก็ buff Accelerator นะคืออัพถูกลงนะฮะ แล้วก็เพิ่มเออพวก art อะไรมาให้ใส่กันนะเป็นเพิ่มโปรไฟล์นะโอเคนะก็มีเท่านี้นะสำหรับอัปเดตในปัจจุบันนี้นะก็เดี๋ยวผมจะไปลองตัวนี้นะนะฮะแล้วเดี๋ยวผมก็จะไป เขียนอัปเดตลงใน ดิสคอร์ด ด้วยนะก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปของเราก็ขออภัยด้วยนะที่เออเน็ตมันหลุดนะโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะขึ้นกดไลค์ subscribe และคอมเมนต์นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะโอเคนะก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะแล้วก็ขอให้สนุกกับเออตัวใหม่กันนะฮะก็ไม่มี patch ไม่มีการ nerf อะไรเป็นพิเศษนะสำหรับ patch นี้โอเคนะ bye นะฮะ